สนับสนุนโดยก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกพิมพ์ทอง ร้านใหญ่นครพิงค์สนอิเล็กทรอนิกส์
สวัสดีครับกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับในช่วงนี้เราก็อย่างที่บอกไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะครับท่านผู้ฟังครับเราก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษในรายการของเราในวันนี้นะครับ เป็นใครซะไม่ได้ ก็จะเป็นกัปตันทีมคนเก่งของเรานะครับพี่เก่งประหยัดบุญญาของเรานั่นเองนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
นะครับ
ครับผมวันนี้ประหยัดเพิ่งเลิกซ้อมมา
ครับ
ใช่สดๆร้อนๆเลย
สดๆเลยนะตัวยังเพิ่งอาบน้ำนี่
อาบแล้วครับอาบแล้วครับ
นิ่มๆตัวนิ่มๆหอมๆ
อาบแล้วครับ
นะครับก็เป็นไงครับวันนี้ซ้อมหนักไหมครับ
ก็ หนักก็พอสมควรครับก็ ใกล้แข่งแล้วก็จะหนักมากไม่ได้ครับผม
นะเพราะว่าวันนี้ก็ซ้อมเบาๆที่ปากท่อใช่ไหมครับสนามปากท่อ
ใช่ครับ
นะครับวันนี้เราก็ ตัดสิน SMS ไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไหมโดนใจไหมโดนใจไหม
ก็โดนใจครับโดนใจมาก
เอา
นี่
พี่เก่งประกาศเองดีกว่าว่าประโยคไหนที่ได้
อ่า
ก็
อ่า
มีนะครับ นกใหญ่ที่ว่าแน่ แต่ก็ต้องแพ้ราชันมังกรครับ
โอ้โหไม่ธรรมดา
อ๋อนี่ชอบมากอันนี้ชอบมาก แล้วก็มังกรจะพังงาด
นะ
พิฆาตนกใหญ่เสาร์นี้แน่ๆครับผม
อ่า
แล้วก็เสาร์นี้ มังกรหิวตับอยากกินตับนกใหญ่ครับนี่
โอ้โห
นกใหญ่นี่มีตับด้วยนะ
<laughs>
ตับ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 นะโอ้โหไม่ธรรมดา
แต่ละ SMS นี่ถือว่า มาแบบแนวแบบข่มขวัญเลย
นะโอ้โหเรียกมา
ข่มขวัญคู่ต่อสู้มาเลย
3ท่านนี้เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะครับแล้วก็มารับรางวัลเป็นเสื้อ เป็นรูปหน้าประหยัดบุญญาเลยนะครับ
อ่า
ในวันเสาร์นี้ที่โต๊ะของแฟนคลับ
โต๊ะอำนวยการโต๊ะอำนวยการของแฟนคลับ
นะครับโต๊ะของแฟนคลับหรือไม่ก็มาที่ดราก้อนสแตนก็ได้นะครับ
ก็ แต่ถ้าใครไม่ได้รางวัลในวันนี้ในวันเสาร์ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับอยู่ที่ราคาตัวละ300บาท
นะโอ
นะครับผม้ราคาตัวละ300บาทก็ได้เลือกนักเตะที่เราชื่นชอบเอาไปไว้ใส่
นะครับ เป็น นะครับ ก็มีหลักๆก็มีประหยัดบุญญามีรูปดักกลาสมีอะไรอย่างเงี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
รัตนะอะไรเงี้ยครับและอีกหลายๆคน
ครับผม
ผู้เล่นอีกหลายคนนะครับ
ก็กลับมาที่ประหยัดบุญญาครับเป็นไงครับ ช่วงนี้คิดว่านัดวันเสาร์นี้เราจะ พบกับชัยนาทสู้ได้ไหมครับ
ก็ ดูการ ซ้อมในนะครับอาทิตย์นี้นะครับ ผมว่าน่าจะสู้ได้ครับ เพราะว่ามุ่งมั่นกันทุกคนอยากจะเก็บ3แต้ม
นะ
เพื่อ ขึ้นชั้นไปอีกระดับหนึ่ง
นะให้เหลือเลขตัวเดียวนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เรายัง11มันก็อีกนิดนึงอ่ะ
อีกนิดนึงอยู่
อีกนิดนึงจะ
ใช่ครับอีก
ระหว่าง
เป็นเลขตัวเดียวแล้ว
นิดเดียวอีกนิดเดียวก็เลขตัวเดียว
อ่า
นะแล้วชัยนาทก็ทีมที่เป็นทีมที่ เราพอจะพอฟัดพอเหวี่ยงกัน
ใช่ใช่ใช่มันระดับเดียวกันเป็นทีมพูดได้ง่ายๆว่าน่าจะเป็นทีมระดับเดียวกันเลย
นะ
ที่เราจะ ฟัดกันแบบสูสีมากครับผม
ครับผมก็อยากจะให้ แฟนๆชาวราชบุรีมาช่วยกันเชียร์
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
วันเสาร์นี้เยอะๆนะครับ กลับมาที่ อัตชีวประวัติของประหยัดบุญญาเลยดีกว่านะ
<laughs> อะไรครับ
ก่อนจะมาเป็นประหยัดสมัยก่อนเริ่มเล่นฟุตบอลที่ไหนครับ
อ๋อสมัยก่อนเนี่ยก็ ที่เล่นที่แรกผมก็เล่นกีฬาแห่งชาติราชบุรีแล้วก็ ไปเริ่มเป็นประหยัดได้นี่คือเข้าไปเป็นทหาร
อืม
2 ปีแล้วก็ไปเล่นในกรุงเทพแล้วก็เตะก่อนจากนั้นก็เตะนครปฐมมาก่อนเตะนครปฐมประมาณ5 ปี
ครับนครปฐม FC
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเริ่มมีทีมลงทีมอะไรเนี่ยไปเป็นทหารก่อน
ใช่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 
ฐานเกณฑ์เหรอหรือว่าเราไปสมัคร
ใช่เราสมัครเลยครับสมัครเข้าไป
อ๋อสมัครเป็นทหารรั้วของชาติเลย
ใช่ครับมีรุ่นพี่เขาชวนให้ บอกให้ไปเตะบอลให้เป็นทหารเราก็
อืม
เราก็ไปเป็น2 ปี ไปกับเพื่อนจักรพงศ์สมบูรณ์ครับเพื่อน
ครับผม
ไปเป็นอยู่กองร้อยเดียวกัน
ครับผม
แล้วจนมาจนถึงทุกวันนี้ครับจนมีชื่อทุกวันนี้ครับผม
ครับผมก็ไปเล่นให้นครปฐม
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ไปที่ไหนต่อครับ
ก็ แม่กลองครับ
ไปอยู่แม่กลอง
ต่อด้วยแม่กลอง
กี่ปีครับพี่เก่งครับอยู่แม่กลองนี่
แม่กลองอยู่ปีเดียวครับแล้วก็ไปศรีสะเกษอยู่ได้6 เดือน
<chuckles> เหรอ
แล้วก็ เจ้านายคุณฟุกไปจีบมา3
ครับ
เดือนว่าจะอะไรใจเราอยากจะมาอยู่แล้วอยากจะมาตั้งแต่ อยู่แม่กลองแล้วตั้งแต่ซึ่งเล็กแล้วว่า ผมให้ผมมาเลยไหมอะไรเงี้ยเขาบอกให้จบอะไร
ครับ
เราก็อยากมารับใช้บ้านเกิดอยู่แล้วเพราะเราก็อายุเยอะแล้วอยากจะให้ราชบุรีมีชื่อมั่ง
ครับ อา
ในแผนการฟุตบอลของไทยเราเงี้ยครับ
ใช่ครับเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนั้นราชบุรีอยู่ในดิวิชั่น2
ใช่ที่ผมเตะแม่กลองเสร็จผมไปดู
นะ
คนน้อยมาก
ใช่ๆตอน
ผมเตะเสร็จแม่เตะแม่กลองเสร็จผมต้องขับรถจากแม่กลองมาดู วันนั้นดูได้ครึ่งหลังคนน้อยมาก
ใช่ แล้วตอนนั้นก็คือคุณฟุ๊กเขาไปจีบมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นการลดระดับเราไหมแบบว่าเราเคยเล่นไทยลีกมาแล้วต้องมาเล่นดิวิชั่น 2
ผมว่าไม่ใช่นะครับผมว่าไม่ใช่เพราะในใจผมกะจะกลับมาอยู่แล้ว
อะฮะ
กะจะกลับมาช่วยวันเกิดให้มีชื่อเสียงให้มีแบบว่า ติดชื่อว่าเออราชบุรีก็มีดีกับเขาเหมือนกัน
อืม นะก็เลยกลับมาตอนนั้นก็มี
ใช่
ที่ดึงตัวกลับมาหลายๆคนที่มีชื่อก็มีพรชัย
ใช่ครับ
ที่มาร่วมเล่นกันนะฮะแล้ว
รู้สึกว่า
ใช่
ก็มี
พี่เก่งนี่จะเป็นรายแรกๆเลยครับพี่ต้นครับที่
นะ
ใช่
แบบตอบรับการกลับมาช่วยบ้านเกิด
ผมเห็นอยู่ว่าวันนั้นดิวิชั่น2ที่พี่พูดถึงเนี่ยที่ว่า
อ่า
ครับครับ
คนน้อยๆประหยัดมานั่งดูอยู่
เราก็เฮ้
ใช่
เฮ้ยนี่มันประหยัดบุญญานี่ว่า
ยประหยัดบุญญาจากแม่กลองนี่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นนะครับ
เราก็มีความแบบชื่นใจแล้วในวันนั้นนะว่าเรา
นักเตะดังๆมาดูราชบุรีแข่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs>
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมาเล่นให้เราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่เพราะว่าไม่มีใครคิดนะครับว่า
ใช่ๆๆ
จากดีกรีนักเตะระดับไทยพรีเมียร์ลีกในขนาดนั้นจะเขาเรียกว่าลดดีกรีลงมาเล่นในลีกระดับภูมิภาคอย่างดิวิชั่น2
แต่ว่านี่ มันคือบ้านเกิดอะนะ
อ่าใช่ครับ
มันก็เรียกได้ว่าแบบเรามาสู้
พอตอนนั้นฟุกก็คุยไว้ก่อนแล้ว แล้วเราก็มานั่งดูว่าทีมมันเป็นไง ก็มีพวกน้องๆเพื่อนๆที่เล่นอยู่ อย่างอนุสรณ์ศรีมีนี่ก็เพื่อนซีเลยที่ตอนนั้นที่เล่นอยู่
อืม
อืมพี่ปุยพี่ปุย
อืม
ใช่ครับใช่ใช่แล้วมีพวกน้องๆหลายๆคนเสนีอย่างเงี้ย
ครับผม อืมก็เลยเคยเล่นกันมา
มาเล่นใช่ก็เคยเล่นอยู่
ครับผม
ก็
ก็เรียกได้ว่า
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการ เขียนประวัติศาสตร์
นะของราชบุรี FC ของเรา
ใช่ใช่
ใช่ครับ
นะครับ ก็ แล้ว เป็นไงครับภายในทีมตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันตั้งแต่กลับมาเนี่ย น้องๆที่เล่นด้วยกันนี่เป็นไงครับ
ก็ภูมิใจทุกคนครับก็เขา ก็ถือว่าเจ้านายก็ถือว่าให้โอกาสให้เครดิตเราให้ เราเป็นกัปตันทีมให้เราเป็นหัวหน้าคอยดูน้องๆ
อืม อืม
แล้วพวกน้องๆพวกอะไรที่มานี่ก็ รู้จักทั้งนั้นซีซีทั้งนั้นมันก็รู้ว่า
นะ มองตาก็รู้ใจ
ใช่ใช่ใช่ว่าเรามีฝีมือเรามีเป็นการผู้นำอะไรที่เงี้ย ในสนามเราเป็นผู้นำนอกสนามเราก็ต้องเป็นผู้นำด้วย
ครับผม ครับผม เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างให้กับ ลูกทีมทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามนะครับ
ก็คือพูดได้ว่า พี่เก่งเราเนี่ยกลับมาสร้างชื่อให้กับสโมสรราชบุรีของเรานะครับ นอกจากสร้างชื่อสโมสรได้แล้วเนี่ยพี่เก่งได้รับผลตอบรับกลับไปด้วยการ มีชื่อติดทีมชาติ
ใช่ครับใช่ครับ
ไทยชุดใหญ่ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับพี่เก่งครับ
ใช่ครับใช่ครับครั้งแรกในชีวิตเลยก็ถือว่าต้องให้เครดิตเจ้านายด้วยขอบคุณเจ้านายด้วยครับ
อืม
ครับผม เขาคุณฟุกนี่เขาก็อยากจะปั้นหลายๆคนให้ติดทีมชาตินะ
ใช่ครับใช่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 เขาอยากปั้นเขาอยากให้คนราชบุรีนี่มีติดทีมชาติหลายคนปั้น
อืม
ผมก็โอ้โหภูมิใจมากที่ติดทีมชาติครั้งแรกแล้วก็ขอบคุณเจ้านายคุณแม่คุณพ่อ
ครับผม
ทุกๆคนที่อยู่
เบื้องหลัง
เบื้องหลังของเรา
นะ
ก็ขอบคุณเขาอย่างมาก จนมีราชบุรีทุกวันนี้และมีประหยัดบุญญาทุกวันนี้ครับ
ครับผม ประสบการณ์ในทีมชาติเป็นไงครับไปอยู่ในแคมป์ทีมชาติ
มันแบบ
โค้ชวินนี่เป็นไงครับ
มันต่างกับไทยลีกนะครับเพราะว่าของเขาต้องเป็นระบบ เวลาต้องเป๊ะ
อืม
กินข้าวต้องเป๊ะนอนต้องเป๊ะ มันเป็นแตกต่างกับไอ้สโมสร บางคนมันสโมสรบางทีก็ ต่างคนอยู่อพาร์ตเมนต์
อ่า
รับผิดชอบตัวเองโตแล้ว
ใช่ครับ
บางทีทีมใหญ่ๆจริงๆระดับจริงๆอย่างบุรีรัมย์เขาเก็บ
เก็บตัวบ้าง
ตัว ตัวบ้างของเราก็มีบ้างเก็บตัวก่อนแข่งอย่างเงี้ยวันสองวัน
ครับผม
มันก็มีบ้าง
แต่ทีมชาตินี่ถือว่าอยู่ในแคมป์กันตลอดเลยกินนอนอยู่ด้วยกัน
ก็ถือว่า ใช่ใช่ใช่ ออกไปไหนไม่ได้มันแบบต้องเป๊ะตลอด
เป๊ะ
ก็
อืม
นะก็
มันไม่ใช่ตัวผมไง
<laughs>
<laughs> ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แหละนะ
ใช่ใช่ครับถือว่าเป็น
ก็
ใน
ประสบการณ์
น้องๆผู้ฟัง ที่ฟังอยู่ขนาดนี้นะครับที่แบบคิดว่าเฮ้ยวันข้างหน้าเราจะเล่นฟุตบอลแล้วจะ ติดทีมสโมสรให้ได้แล้วก็วันข้างหน้าเราจะ
ใช่
ต้องการที่จะมีธงไตรรงค์ติดที่หน้าอกเราให้ได้ พี่เก่งครับเป็นต้นแบบให้กับน้องๆได้อย่างดีเลย
นะ จริงนะ
คือพี่เก่งเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อแม้กระทั่งวัยล่วงเลยไป30แล้ว
นะ
ก็ยังพยายามฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจนสามารถติดทีมชาติได้แม้กระทั่งวัยที่30เลยไปแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากในยุควินนี่ครับพี่ต้นครับ
อืม ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเขาก็
วินนี่จะชอบนักเตะหนุ่มๆ
อืมแต่ว่าเราก็ไม่ได้นี่ลูกพี่เราก็ยังหนุ่มอยู่นะ
<laughs>
ยังเตะปี๊บดังอยู่
อ่า
เพียงแต่ว่าคือพอถึงวัยนี้เราก็คิดว่าคงไม่ติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่เราไม่ได้คาดหวังแล้วไง
เนาะไม่ได้คาดหวังใช่ไหมครับ
เรา33เราไม่ได้คาดหวังที่จะติดทีมชาติแต่คือว่าเราฝีมือเราก็ถือว่าไม่ด้อยในไทยลีก
นะ นะไม่
เราสามารถเล่นได้สบายเราสามารถเล่นได้
ใช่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 
คือเป็นกองหลังที่ตัวเล็กแต่ว่าทางบอลนี่สุดยอดนะ
สบาย ครับ ก็คือ ก็แล้วก็พี่เก่งก็ได้พิสูจน์ฝีเท้าในทีมชาติให้เราเห็นผ่านตาท่านผู้ฟังไปแล้วในหลายๆแมตช์
โอ้โหก็ช่วยกันเชียร์นะ
ซึ่งแน่นอนครับ อ่า
ชาวราชบุรีดูทีวีเฮ้ยเมื่อไหร่จะเอาประหยัดลงว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แพ้เพราะไม่มีประหยัดนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยนะว่าไปโน่นเลยนะครับให้กำลังใจอยากจะให้
<laughs> อ่า ก็ได้ ก็ได้ถือว่าพี่เก่งได้ถือว่าลงพิสูจน์ฝีเท้าในฐานะทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็เชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าพี่เก่งยังจะต้องติด
ใช่ ใช่ครับ
ทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องแน่นอน
ครับผม
นะครับ
ก็ วันนี้มีคำถาม จาก แฟนบอลมาถามว่า
ครับผม
พี่เก่ง
ว่า
ชอบ ทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับเผื่อแฟนบอลสาวๆนี่จะ
อ๋อ
ทำมาให้
<laughs> พิเศษหมายความว่าพวกกับข้าวหรือพวกอะไรพวก
<laughs> ชอบพวกกับข้าวอะไร
ปลาพวกอะไรนะครับ ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มานะ
ผมชอบกินกุ้งมาก
กุ้งเหรอ
ครับชอบกินกุ้ง
กุ้งเผาเอาไปทำอะไร
กุ้งเผากุ้งต้มยำขอให้เป็นกุ้งนะครับ
ขอเป็นเมนูกุ้งว่างั้น
ใช่ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ฟัง
กุ้ง
ผลไม้ชอบทุเรียนกับ
สาว
เงาะครับ
โอ้โหทุเรียนกับเงาะไม่ธรรมดานะ
ครับผม
ๆสาวๆหนุ่มๆก็
ครับ
มาได้นะครับพี่เก่งยินดีต้อนรับเอ้ยยินดีรับเมนูทุกเมนูของท่าน
นะฮะ ก็ ตอนนี้ก็ได้เวลาอย่าง
ก็ท้ายละท้ายรายการแล้วครับพี่ต้นครับเดี๋ยวยังไง ท้ายนี้ผมอยากให้พี่เก่งประหยัดบุญญานะครับกัปตัน
ครับผม
ไอดอลของชาวราชบุรีของเรานะครับ
ครับ
ครับผม
พูดเชิญชวนให้แฟนคลับแฟนบอลมา แล้วก็ท่านผู้ฟังมาร่วมชมและร่วมเชียร์เกมในวันเสาร์นี้ที่จะเปิดบ้านพบกับนกใหญ่ชัยนาท
ครับผมก็ฝากแฟนบอลชาวราชบุรีที่รักฟุตบอลนะครับ ถึงจะบ้านไกลอะไรยังไงถ้ารักราชบุรีก็มาเชียร์นะครับผมอยากให้มาเชียร์เยอะๆแมตช์ในบ้าน เพราะว่านักบอลนี่จะมีกำลังใจที่จะ เล่นมากเพื่อกองเชียร์เพื่ออะไรทุกอย่าง ผมว่าถ้าคน มาดูเยอะๆเนี่ยครับ เราจะช่วยกันเชียร์ช่วยกันเก็บ3แต้มในบ้านได้แน่นอนครับผมแมตช์นี้ครับ
ครับผม ก็อยากจะให้ชาวราชบุรีมา
ใช่อยาก ใช่ครับอยากจะให้ชาวราชบุรีมาเชียร์กันเยอะๆเพื่อชาวราชบุรีเราเนี่ยครับ
บางคนแบบว่าเอ้ยดูถ่ายทอดทีวีก็ได้บรรยากาศต่างกันนะ
มัน บรรยากาศมันต่างครับมันไม่สนุกเหมือนในสนามครับ
ใช่ใช่
ดูในโทรทัศน์กับดูจริงๆแล้วมัน
นะ
ไม่สนุกมันไม่ได้ feel อ่ะมันไม่เหมือนอยู่ในสนามแล้วมีฮงมีเฮมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
นะ ใช่มีโปรยกระดาษเชียร์กัน
ใช่มีเล่น อะไรเวิร์บได้อะไรเงี้ยแต่ไปดูในบ้านนั่งดูคนเดียวดูอะไรมันไม่สนุกมันไม่เหมือนแบบว่ามาดูสนามจริงๆเงี้ยก็เลยอยากให้แฟนบอลชาวราชบุรีทุกคนนะครับให้มาช่วยเชียร์
เวฟเวิร์บบ้างมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ครับผม
ราชบุรีมิตรผล FC เราครับให้เยอะๆ
นะฮะ
เพื่อเราจะได้เลขตัวเดียวในเลขแรกอย่า
<laughs>
<laughs>
งเงี้ยครับผม
นะ
ครับ
ถ้าในเลขแรกเราจบเลขตัวเดียวได้นี่สวยงามนะ
ใช่ครับถือว่าสวยงามเลยครับผม
เพราะว่าเลขแรกนี่มันก็นะครั้งแรกในไทยลีกอ่ะใช่ไหมเป็นเลขตัวเดียว
ใช่ก็ถือว่า สุดยอดเลยครับราชบุรีไม่เคยมีใครทำได้ขนาดนี้ม
นะ
ี พวกชุดคุณแม่พวกฟุกอันเนี้ยครับที่ทำเนี่ยมาได้ถึงตอนนี้ผมว่าสุดยอดแล้ว ผมท้าได้เลยใน20-30 ปีเนี่ย ไม่มีใครทำได้ขนาดนี้
นะเพราะว่า
ผมท้าได้เลย
ฟุตบอลราชบุรีซบเซามานานแล้ว
ใช่ซบเซามานานแล้วครับ
ตัวเก่งๆเยอะ
นักฟุตบอลใช่ครับนักฟุตบอลราชบุรีไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับมีเก่งเยอะแต่คือว่าเราไม่ได้ แบบไอ้นั่นเองไอ้แบบเราจะเอาใช่รวมตัวเราไม่ได้ตัวรวมตัว
รวมตัวกัน
แล้วเราจะเอา เด็กในบ้านอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็สู้เขาไม่ได้เราต้องเอาพวก
ใช่ใช่ใช่
มีดีกรีมีอะไรเข้ามาเสริมต้องถือว่า
ก็ถือว่า ทุ่มทุนกันน่าดู
ต้องใช่ใช่ต้องใช้งบประมาณเยอะ ต้องใจซื้อใจครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องใจซื้อใจจริงๆตรงนี้ครับ
นะ ซึ่งทาง คุณฟุกนะครับแล้วก็ทาง
ได้ ใจนักบอลไปทุกคนแน่นอน
ท่านสสบุญยิ่งก็
ใช่แน่นอนคุณแม่ด้วยคุณพ่อ
ประธานสโมสรก็ สุดๆนะครับ
ครับผม
นะครับก็
ถูก
ในท้ายนี้อย่างที่ พี่เก่งกัปตันเก่งของเราบอกนะครับว่าต้องขอบคุณนะครับทั้งคุณแม่คุณยิ่งนิติกาญจนานะครับคุณฟุกธนวัฒน์นิติกัญญาและรวมถึงคุณพ่อ
ใช่ครับ ครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
นะครับ
ใช่แล้วก็สปอนเซอร์ทุกคน
นะทั้งมิตร
นะฮะ
ครับใช
ผล่ ทั้งอัมโบ
คูโบต้าอะไรทุกๆอย่างที่สนับสนุนเราเราถือว่าขอบคุณมากที่ให้ความ
นะ ใช่
ไอ้ กรุณาเรา
นะถ้าจะทำการเกษตรก็ต้องไปซื้อรถคูโบต้าเลย
ใช่ อ่า
ขนาดนั้นออกรถเลย
<laughs> อ่า
ทุกวันนี้แต่ก่อนผมกินกาแฟผมไม่ ใช้น้ำตาลอีกยี่ห้อหนึ่งจากแบรนด์หนึ่งทุกวันนี้เข้าเซเว่นซื้อแต่แบรนด์มิตรผลอย่างเดียว
อ่า มีผลนะมันก็ช่วยนะช่วยกันนะ
นะฮะ ก็ถือก็ใช่ครับช่วยช่วยกันครับเขาช่วยเราเราช่วยเขา
ช่วยสนับสนุนนะครับ ใช่ใช่ครับ
นี่ก็คือเสียงของไอดอลของชาวราชบุรีของเรานะครับ
ก็ใช่
ครับผม
ครับผม
กัปตันเก่งประหยัดปุญญานะครับในวันนี้อย่างที่บอกว่า เราก็เฝ้ารอคอยกับการที่เราจะสามารถล็อกคิวของกัปตันเก่งของเรามาได้
นี่ต้องถือว่าล็อกต้องล็อกคิวเลยเพราะว่าคิวทองจริงนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเดี๋ยวในส่วนของผู้ที่ ส่ง SMS มาแล้วโดนใจพี่เก่งประหยัดปุญญาของเรานะครับก็
เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไป
เราจะติดต่อกลับไปแล้วก็มานัดมอบเสื้อในวันเสาร์นะครับ
นะ ครับผม
ที่โต๊ะอำนวยการแฟนคลับ
ครับผม
นะครับผมตั้งแต่เวลาประมาณ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป
ได้ครับมาเจอกันมารับรางวัลได้นะครับ
นะฮะ ใช่ครับ
วันนี้สุดท้ายแล้วก็ขอให้ สวัสดีแฟนๆชาวราชบุรีนะครับ
ครับผมก็
ขอบคุณเก่งด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับไม่เป็นไร
ขอบคุณพี่เก่งด้วยนะคร
ที่วัน
ครับผั
บ
นี้เสียสละเวลามาร่วมรายการของเรานะครับ
มครับ ครับผม ครับ
ผู้ร่วมดำเนินรายการทุกคนครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวดราก้อน